สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังงานความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงกันนะคะ เรามาดูกันว่าในตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ10ถ้วย คนคนนี้ยังรักคุณอยู่ เขายังมองเห็นคุณเป็นคนในครอบครัว มองเห็นคุณเป็นคนสำคัญ ในอดีตไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณก็ตาม หรือคุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้ไม่เคยรักคุณ แต่จริงๆบอกได้เลยนะคะ จากใบแรกที่ขึ้นมา คนคนนี้เขารักคุณจริงๆ เขายังมองเห็นคุณเป็นคนที่สำคัญที่สุด เป็นคนที่เขาอยากอยู่ด้วย เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกสบายใจ ไม่ว่าการกระทำหรือคำพูดของเขามันจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ภายใต้จิตสำนึกของเขา เขาคิดและรู้สึกแบบนี้กับคุณจริงๆ7ไม้เท้า ในตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีการบล็อก มีการปิดกั้นกัน อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้ว อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่บล็อกเขาปิดกั้นเขา แต่คนคนนี้ไม่ได้ถอยไปไหนนะคะ เขายังไม่ย่อท้อ เขากำลังจะทำทุกอย่างเพื่อติดต่อสื่อสารคุณมาอีกครั้ง เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะต่อสู้กับความดื้อ จะต่อสู้กับกำแพงที่คุณตั้งเอาไว้ ถ้าหากคุณบล็อกเขา เขาจะหาวิธีที่จะทำให้ได้คุยกับคุณอีกครั้ง ไม่ว่าวิธีนั้นจะเป็นวิธีไหนก็ตาม 6ถ้วย พลังงานการอยากกลับมาของคนเก่า พลังงานของเขาบอกแล้วตั้งแต่ใบแรกนะคะว่าเขารักคุณ เขายังมองเห็นคุณเป็นครอบครัว มองเห็นคุณเป็นความสบายใจ และดูจากความพยายามที่เขาจะทำทุกอย่างเพื่อติดต่อคุณมาอีกครั้ง ไพ่6ถ้วยคือการกลับมาของคนรักเก่า คนคนนี้เขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณจริงๆ ในการเดินออกไปครั้งนั้นอาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้ที่เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แต่ ตัวเขาเองในวันนี้เขาอยากกลับมา ไม่วันนั้นเขาอาจจะคิดผิดอาจจะหลงผิดหรืออาจจะไม่ได้รู้ใจตัวเองก็ได้ว่าเขารักคุณ แต่ในตอนนี้สิ่งที่เขาอยากจะทำมากที่สุดก็คือการกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง The Hangman เพราะตั้งแต่คุณกับเขาจบกันไปเลิกกันไปนะคะ ตัวเขาเองไม่เคยมีความสุขเลย เขาเคยคิดว่าในวันที่ไม่มีคุณชีวิตเขาอาจจะมีอิสระ ชีวิตเขาอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองได้ แต่พอถึงวันนั้นจริงๆ สิ่งที่เขาเจอมันคือตัวเขาเองที่ยังยึดติดผูกติดกับคุณ เขาไม่สามารถ move on จากคุณได้ เขายังคอยตามสอดส่องชีวิตของคุณอยู่ เอาแต่คิดถึงเรื่องของคุณ ไปเจอใครไปเปิดใจเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาในชีวิต ก็ไม่เคยมีใครที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขได้เท่ากับคุณ เขายังแอบเอาคนใหม่ๆมาเปรียบเทียบกับคุณเสมอ จนตัวเขาเองไม่มีความสุขเลยที่ในหัวสมองเขายังวนเวียนและปล่อยคุณออกไปไม่ได้ 9 ดาบ เขามีแต่ความเครียดความวิตกกังวลนะคะ พอไม่มีคุณอยู่ข้างๆ ไหนจะการที่ไม่สามารถลืมคุณได้ ไหนจะเรื่องเอาคุณเผลอไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วไม่มีใครดีเท่ากับคุณ เขายังเจอปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิต เหมือนทุกอย่างมันเข้ามาทดสอบเขาในวันที่เขาไม่มีใคร ในวันที่เขาไม่มีคุณ ตอนมีคุณอยู่ เขาอาจจะเคยเจอปัญหาหนักมากๆ แต่เขาก็ผ่านมันไปได้ เพราะคุณคอยอยู่ข้างๆ คอยให้กำลังใจ คอยช่วยเหลือ คอยดึงเขาขึ้นมาจากจุดที่มันต่ำมากที่สุดของชีวิต คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นและสามารถลุกยืนขึ้นได้อีกครั้ง แต่ในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันประเดประดังเข้ามา ถึงมันจะไม่ได้หนักเท่าตอนที่มีคุณอยู่ด้วย แต่เขารู้สึกว่ามันไม่สามารถจะข้ามผ่านได้จริงๆ ในวันนั้นเขามีคุณให้กำลังใจ มีคุณคอยเป็นแรงผลักดัน แต่ในวันนี้เขาไม่มีใครเลย แม้กระทั่งคนที่เขาเปิดรับเข้ามาในตอนนี้ คนใหม่ๆที่เขารู้จักหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงคนรอบตัวของเขา พอรู้ว่าเขามีปัญหาทุกคนก็ค่อยถอยออกไปจากชีวิตของเขา ไม่มีคำให้กำลังใจ ไม่มีความเป็นห่วงใดๆเลย มีแต่คอยดูอยู่ห่างๆ ถ้าหากเขามีปัญหามากๆ ก็ไม่มีใครที่จะเข้ามายื่นมืออะไรให้กับเขาเลย มันเลยทำให้เขาเริ่มรู้ว่าสุดท้ายคนที่เขาควรให้ความใส่ใจ ควรให้ความรัก มันต้องเป็นคนที่อยู่ข้างๆเขาในเวลาทุกข์มากที่สุด เขาเลยเพิ่งรู้ใจตัวเองนะคะว่าคนคนนั้นก็คือคุณ คุณเคยอยู่กับเขาในวันที่เขาดิ่งที่สุด ชีวิตตกต่ำที่สุดทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ แต่คุณไม่เคยทิ้งเขาเลย นั่นคือความรักที่คุณมีให้กับเขา เพราะฉะนั้นในตอนนี้พอเขาเห็นธาตุแท้ของคนหลายๆคนรอบตัวเขา มันทำให้เขารู้ว่าคนที่เขาควรรัก คนที่เขาควรจะต้องมีอยู่ข้างๆ และคนที่เขาควรจะรักษาเอาไว้นั่นก็คือคุณ มันถึงมีพลังงานของ6ถ้วยการอยากกลับมา และมีพลังงานของ10ถ้วย ที่เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองในวันที่เขาเจอเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิต 1ไม้เท้า ภายใน1วัน1สัปดาห์ แต่ไม่เกิน1เดือนนับจากนี้คุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้ เขาจะเริ่มต้นสื่อสารกับคุณอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน เขาจะพยายามหาทางติดต่อคุณในทุกช่องทาง ถ้าหากเขามาหาคุณได้ เขาจะมาหาคุณถึงบ้านหรือที่ทำงานหรือมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ถ้าหากเขาอยู่ไกลไกลกว่าที่จะเดินทางมาหาคุณได้ เขาจะพยายามติดต่อสื่อสารคุณในช่องทางที่คุณเคยติดต่อสื่อสารกับเขา แต่ถ้าหากมันหมดสิ้นหนทางจริงๆ จ๋ามองว่าคนคนนี้อาจจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณ หรือให้เพื่อนของเขาเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อให้คุณกับเขาได้มีการพูดคุยกันอีกครั้ง1ดาบ มาทั้ง1ไม้เท้า1ดาบ ครั้งนี้เขาตัดสินใจแล้วจริงๆนะคะว่าเขาจะเคลียร์ทุกอย่าง เคลียร์ทุกปัญหา เคลียร์ทุกคน เพื่อที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง ความสัมพันธ์ที่มีแค่คุณกับเขา หลังจากนี้ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณกับเขา เขาจะไม่สนใจอะไรอีกต่อไป ถ้าหากสิ่งนั้นไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอะไรที่ทำให้คุณทุกข์ใจ อะไรทำให้คุณเสียน้ำตา คนคนนี้พร้อมที่จะตัดทิ้งและพร้อมที่จะไม่สนใจไม่ใยดี แต่ถ้าอะไรที่ทำแล้วคุณมีความสุขหรือคุณต้องการอะไร คนคนนี้จะตั้งเป้าหมาย แล้วคว้ามันมาให้กับคุณให้ได้ ในตอนนี้เขาค่อนข้างชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะสามไม้เท้าพลังงานของคนนี้เป็นพลังงานของคนทางไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้นะคะ คุณกับเขาใช้การติดต่อสื่อสารผ่านโลกออนไลน์เป็นหลัก ดังนั้นในตอนนี้เขากำลังหาช่องทางที่จะติดต่อคุณมา ในรูปแบบที่เคยทำ แต่บางคนเหมือนที่จ๋าบอกไปตั้งแต่ใบที่2ว่าคุณอาจจะบล็อกเขาปิดกั้นเขาไปแล้ว ดังนั้นเขาต้องหาวิธีอื่นที่จะติดต่อคุณมาอีกครั้งไม่ว่าจะการทำ account ใหม่ติดต่อคุณมาหรือหาเบอร์ใหม่โทรมาหาคุณ หรือแม้กระทั่งขอความช่วยเหลือจากคนรอบตัวเพื่อให้ติดต่อคุณให้ 4ดาบ เขาอึดอัดมากนะคะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ บางคนอยากมาหาคุณมาก แต่เขาอยู่ในจุดที่ยังมาไม่ได้ เพราะหนึ่งเรื่องของระยะทาง บางคนการเดินทางมันค่อนข้างมีปัญหาค่อนข้างใช้เวลา การที่ไม่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้ มันทำให้เขารู้สึกอึดอัดมาก เขารู้ดีนะคะว่าการพูดคุยกันต่อหน้ามันดีกว่าการใช้เสียงหรือใช้ข้อความ แต่ในตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ เขายังไม่สามารถมาหาคุณได้ ดังนั้นความอึดอัดของเขาในตอนนี้มันแทบจะระเบิดอยู่แล้วนะคะสามถ้วย จ๋ามองว่าเร็วๆนี้เขาจะขอความช่วยเหลือจากคนรอบตัวคุณและคนรอบตัวของเขา เพื่อให้ได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณอีกครั้ง คนคนนี้อยากกลับมาหาคุณ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และเขาจะทำทุกอย่างให้มันดีกว่าในอดีต จะทำให้ดีกว่าที่คุณเคยได้รับ อะไรที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ คนคนนี้จะกลับมาปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวจ๋าจะเปิดไพ่เพิ่มให้อีก5ใบนะคะ เรามาดูกันว่าถ้าหากคุณให้โอกาสเขากลับมา ความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นไหม หรือมันจะกลับไปเลวร้ายเหมือนเดิม ราชินีถือเหรียญ ในการกลับมาครั้งนี้ถ้าหากคุณให้โอกาสเขานะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามาก เป็นคนที่มีค่าในสายตาของเขา เขาจะทำให้คุณมีความสุขสบายกายสบายใจ และถ้าหากอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว เขาหาเงินมาได้เท่าไหร่เขาจะยกให้คุณจัดการดูแลหมด หรือถ้าหากคุณยังเป็นแฟนกันอยู่ เขาจะพยายามหาสิ่งของหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการและอยากได้มาให้กับคุณในทุกๆครั้งที่คุณร้องขออะไรจากเขา คุณจะรู้สึกเหมือนคุณเป็นเจ้าหญิงที่ไม่ต้องทำอะไร เพราะเขาจะคอยดูแลคุณเป็นอย่างดี ราชาถือเหรียญ ไพ่คู่ขึ้นมาจ๋าบอกได้เลยนะคะ คุณกับเขามีโอกาสสูงมากที่จะเป็นเนื้อคู่กันทางจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็น twin flame หรือ soulmate ก็ตาม ดังนั้นไม่ว่าจะห่างกันไปนานแค่ไหน ไม่ว่าจะมีปัญหากันหนักแค่ไหน สุดท้ายคุณกับเขาก็จะต้องวนเวียนกลับมาหากันและกัน มาอยู่ด้วยกัน ในการที่เขาทำให้คุณมีความสุข เขาก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขด้วยเช่นกัน และในตอนนี้เขาต้องการความสุขให้กับชีวิต ต้องการความสงบให้กับชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกอย่างให้กับคุณเท่าที่เขาจะทำให้คุณได้ 9 เหรียญ มีแต่พลังงานของคนที่มีคุณค่า มีเกียรติ มีความสุข คุณจะเป็นคนที่มีเกียรติ มีคุณค่า และมีความสุข เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาภาคภูมิใจเหลือเกินที่มีคุณอยู่ข้างๆ เขาจะบอกทุกคนว่าเขากับคุณคบหากันในฐานะอะไร เขาจะพาคุณไปเปิดตัว พาคุณไปแนะนำกับสังคมของเขา และจะบอกแต่ข้อดีของคุณให้กับคนอื่นได้รับรู้ จนคนอื่นรู้สึกอิจฉาในความเป็นคุณที่มีเขาเป็นคนรัก คนที่คลั่งรักคุณอย่างมาก The High Priestess แต่สิ่งที่เขาทำจ๋ารู้นะคะว่ามันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ มันเปลี่ยนแปลงไปจากคนเดิมที่คุณเคยรู้จักมาก ดังนั้นถ้าหากคุณจะมีความสงสัยในพฤติกรรมของเขาหรือไม่เชื่อในสิ่งที่เขาทำ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่คุณอย่าเอาความรู้สึกของตัวเองมาตัดสิน ขอให้คุณเปิดใจ เปิดสมอง แล้วใช้สายตาที่เป็นธรรม ดูการกระทำของเขาที่พิสูจน์ตัวเองให้กับคุณเห็น ใช้เวลานานหน่อยไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่าเพิ่งเอาทัศนคติหรือความคิดด้านลบที่คุณมีกับเขาก่อนหน้านี้มาตัดสินเขาในช่วงที่เขากำลังพิสูจน์ตัวเอง เพราะมันจะทำให้คนคนหนึ่งเสียความรู้สึกและเสียความตั้งใจได้ คุณสงสัยได้แต่คุณก็ต้องให้โอกาสเขาด้วยนะคะ 5 ไม้เท้า เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณหลุดมือเขาไปอีกต่อไป หลังจากนี้เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา เพราะเหมือนที่จ๋าบอกไพ่คู่ขึ้นมา ยังไงคุณกับเขาก็ตัดกันไม่ขาด และเขาพร้อมและที่จะทำทุกอย่างให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวราศีเมถุน คนที่เกิดวันที่ 8 18 28 คนที่เกิดวันที่ 14 24 คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณน้อมรับคำทำนายกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ